สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับ 21 พฤษภา 2564 ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไร่อรหันต์สไตล์ EP 2 ครับเนาะ ช่อง YouTube เราช่องไร่อรหันต์สไตล์มีคำว่าสไตล์ต่อท้ายด้วยนะครับ EP 1 ความเป็นมาของไร่อรหันต์นะครับไปดูได้นะครับ คลิปนี้เรามาคุยเรื่องไร่อรหันต์สไตล์ EP 2 EP 2 เราจะคุยเรื่องทำเกษตรอย่างไรไม่จนภาพรวม เอาภาพรวมก่อนแล้วเราค่อยจะไปเจาะ แต่ละจุดแต่ละจุดรายละเอียดแต่ละจุดของแต่ละเรื่องอีกถึงใน EP ถัดๆไปนะครับเนาะเราจะโหลดคลิปเราทำแต่ละคลิปจะไม่เกิน 5 นาที เพราะคนสนใจประมาณ 3 4 5 นาทีนี่นะครับมากกว่านี้คนก็จะไม่ดูกันนะครับ เราแต่หัวใจสำคัญมาเนาะทำเกษตรอย่างไรไม่จนนะครับสำหรับภาพรวมนะครับ ก่อนทำเสร็จนะครับมันต้องมี 3 การก่อนนะครับต้องมี 3 การ 1 คือต้องมีอุดมการณ์2ต้องมีวิชาการ 3 ต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ต้องมี 3 ปลูก 1 ให้ปลูกเพื่อเรียนรู้ก่อน 2 ปลูกเพื่อขายผลผลิตฝึกทำออกนอกฤดู แล้วก็ 3 ปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูป เดี๋ยวรายละเอียด 3 การ 3 ปลูกรอดูใน EP 3 นะครับเนาะนอกจากมี 3 การ 3 ปลูกแล้วต้องมีการวางแผนวางกลยุทธ์ก่อนนะครับทำเกษตรบนกระดาษเศษก่อน เราจะไปทำมั่วไม่ได้นะครับต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับวางแผนวางกลยุทธ์ทำเกษตรบนกระดาษเศษก่อนนะครับการวางแผนวางกลยุทธ์ทำเกษตรบนกระดาษเศษก่อน การปลูกพืชสามระยะปลูกพืช7ระดับนับย้อนหลังปลูก เดี๋ยวไปรอดูใน EP 4 นะครับแล้วก็เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าก่อนทำเกษตรนะครับอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับเนาะบางคนไปสับสน บอกว่าปุ๋ยเคมีเป็นสารพิษนะครับ จักสารพิษจักสารเคมีต้องไปแยกออกก่อนนะครับเราจะเล่าเรื่องอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษใน EP 5 นะครับ EP 5 เนาะต่อไปทำเกษตรอะไรไม่จนเราต้องรู้จักดินนะครับรู้จักดินเนี่ยผมจะไปแตกรายละเอียดอีกทีนึงใน EP 6 นะครับใน EP 6 รู้จักดินนะครับรู้จักดินรู้จักความเป็นกรดเป็นด่างของดินรู้จัก pH นะครับรู้จักค่าความเค็มค่า EC ของดินรู้จักธาตุอาหารในดินนะครับต้องวิเคราะห์ต้องแบบไหนนะครับถึงรู้นะครับเนาะต้องรู้จักดินต้องรู้จักน้ำนะครับทำเกษตรถ้าท่านไม่รู้จักดินไม่รู้จักน้ำทำไปยังไงก็แพ้ยังไงก็จนนะครับรู้จักน้ำความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่โดยเฉพาะค่า EC น้ำ Electric Conductivity ความเข้มข้นของสารละลายปากใบพืชรับได้ต่างกันเปรียบเทียบกับคนผู้ใหญ่กินเผ็ดได้เด็กกินเผ็ดไม่ได้ประมาณนั้นนะครับเนาะปากใบพืชรับได้ต่างกันพืชชนิดไหนรับค่า EC ได้เท่าไหร่ EC มันย่อมาจากอะไรดูจากอะไรได้เดี๋ยวเจอกันในประมาณ EP 7 นะครับรู้จักน้ำนะครับพอรู้จักน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรู้จักอะไรคือพืชรากตื้นอะไรคือพืชรากลึกต้องไปแตกรายละเอียดก่อนรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังรากลึกให้ฝังอย่าปลูกต้องรู้จักธาตุอาหารพืชอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม N ไนโตรเจนหน้าที่คืออะไร P ฟอสฟอรัสหน้าที่คืออะไร K โพแทสเซียมหน้าที่คืออะไรถ้าขาดแล้วจะแสดงอาการอย่างไรนะครับถ้าเรารู้จักดินรู้จักน้ำรู้จักโรคพืชรู้จักแมลงศัตรูพืชนะครับโรคพืชกันแบบไหนถ้าเข้าแล้วจะแก้อย่างไรรวมถึงแมลงศัตรูพืชด้วย การขยายพันธุ์พืชนะครับ การขยายพันธุ์พืชมันมีหลายเทคนิคหลายวิธี การขยายพันธุ์พืชนี้เราจะไปลงน่าจะยาวนะครับใน EP 12 นะครับ การขยายพันธุ์พืชนะครับเพาะชำติดตาต่อกิ่งตอนกิ่งนะครับ การทำดินปลูกต้องปรุงดินแบบไหนดินปลูกดินแปลงดินใส่กระถางหรือดินใส่ถุงชำนะครับ การทำน้ำหมักต่างๆนะครับ กระบวนการน้ำหมักต่างๆเยอะแยะมากมาย การทำสารสกัดไล่แมลงศัตรูพืชการป้องกันเกี่ยวกับโรคพืชต่างๆนะครับ ไม้ป่าน่าปลูกไม้แปลกน่าปลูกรูรั่วชีวิตการตั้งค่าความรวยต่างๆ นานานะครับ ถ้าเราทำเกษตรเนาะ มีการวางแผนวางกลยุทธ์มี 3 การมี 3 ปลูก ปลูกพืช 3 ระยะปลูกพืช 7 ระดับนับย้อนหลังปลูกอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษ รู้จักดินรู้จักน้ำวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำพืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังพืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกรู้จักฝังรู้จักปลูกแบบไหนรากตื้นแบบไหนรากลึก รู้จักธาตุอาหารพืชอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม รู้จักโรคพืชแมลงศัตรูพืช การขยายพันธุ์พืชแพคเกจจิ้งการค้าการตลาดการเตรียมดินปลูก การปรุงดินการหมักดิน การทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆ การทำสารสกัดไล่แมลงต่างๆนะครับเนาะการป้องกันต่างๆนะครับแล้วก็แพคเกจจิ้งการค้าการตลาดการหาไม้ป่าน่าปลูกไม้แปลกน่าปลูกสำคัญคือรูรั่วชีวิตครับ เนาะอะไรคือรั่วชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะไปรอคุยกันใน EP 20 เรื่องรูรั่วชีวิตแล้วก็การตั้งค่าความรวย ถ้าเรารู้จักเรื่องรวมๆภาพรวมเหล่านี้นะครับทำเกษตรไม่จนอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ใน EP ถัดๆไปไม่เกิน 5 นาทีแล้วเจอกันครับ